JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวยๆนะคะ ออกแบบสไตล์ที่เรียบง่ายนะคะ บ้านในฝันของใครหลายๆท่านเลยค่ะ ที่มีทั้งความอบอุ่น น่ารัก และดูทันสมัยนะคะ มีทั้งสระน้ำ มีทั้งสวนหย่อมค่ะ สดชื่น ในยามเช้ายามเย็นนะคะ อากาศสบายๆ บรรยากาศดีๆ ที่เงียบสงบแต่ไม่เหงา มีความเป็นส่วนตัวค่ะ แบบนี้แหละค่ะ ที่เรียกว่าบ้านเป็น safe zone ที่ดีที่สุดนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวค่ะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ พร้อมแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยค่ะ แถมแอร์ให้ด้วย หนึ่ง ตัวค่ะ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน ทำเลดีเดินทางสะดวกนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่สิบค่ะ ตำบลหนองตาเนิด ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะคะ อยู่ใกล้ตัวอำเภอค่ะ ขับรถ สิบ นาทีก็ถึงแล้ว อยู่ใกล้วัด อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้สถานีตำรวจย่อย อยู่ตรงข้ามสนามไก่ชน ฮ่าฮ่าฮ่าสนใจบ้านสวยนะคะ สนใจแปลงนี้ติดต่อทักคุยรายละเอียดเพิ่มเติม จากผู้ขายได้นะคะ มีช่องทางการติดต่อใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเรียบร้อยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ